มาเริ่มไลฟ์ละ อ๋อมาไปไปไปลูก ไปไปไป
โอ้เข้ามาแล้ว
มาเลยมาเลย
อันนี้ปิดไหมประตูปิดไหม
อ๋อพี่น้ำรบกวนปิดให้หน่อยค่ะ
มานี่แล้วมานี่แล้วสองตัวเนี่ยมานี่แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่หมอการ มาก่อการดีกันนะคะก็คือมาช่วยน้องหมาน้องแมว ไม่เข้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเหลือช่องไว้ให้นิดนึงก็ได้ มา เราจะมาบริจาคอาหารนะคะแล้วก็ วันนี้ที่วัดบ้านนาคำจังหวัดอุบลราชธานี เราจะหยดยากำจัดเห็บหมัดให้เด็กๆด้วย สลับกล้องยังไงเนี่ย ทองดำทักทายแล้วค่ะ วางตรงไหนได้บ้างคะพระอาจารย์ เราจะวันนี้จะขออนุญาตหยดยากำจัดเห็บหมัดด้วย
พอดีแมว หยอดไปหลายรอบแล้ว
อ๋อหมอจะวันนี้จะจัดการให้น้องหมาค่ะ ค่ะ ส่วนอาหารนำมาให้น้องแมว มาหนู
ไหนล่ะคุณหมอมีอะไรบ้าง มาเร็วเร็วอันนี้ของแมวนะมาเร็วมา
เดี๋ยวเขานอนกันอยู่บนรถ